ส่วนที่ผมจะเดินเข้าไปนี้ก็คือวัดเจดีย์เจ็ดแถวนะครับ สำหรับประวัติของวัดผมก็ไม่รู้มาก่อนก็คงจะอ่านที่เขาเขียน บอกไว้ ก็คือวัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นวัดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเมืองศรีสัชนาลัย ภายในวัดมีเจดีย์รูปทรงต่างๆมากถึง สามสิบสาม องค์ วางตัวอย่างเป็นแบบเป็นแผนตามคติจักรวาล จากความงดงามและความหลากหลายของเจดีย์ทรงต่างๆภายในวัดจึงทำให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์ เจ้าพระยาดำรงราชานุภาพทรง ภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวนี้เป็นสุสานหลวง หรือที่บรรจุอัฐิของพระบรมสานุวงศ์ในกรุงสุโขทัยน่าน่าเป็นไปได้ครับแต่ละองค์เจดีย์ น่าจะบรรจุประมาณนั้น หนึ่ง เจดีย์ชม รูปบัวตูมเจดีย์ สุโขทัยและชั้นล่างสุสาน เป็นรูป แปดเหลี่ยม ที่กลางเจดีย์รองรับส่วนยอดของดอกบัวตูม และได้รับปูนปั้นเป็นลายจีบบัวสองเจดีย์ทรงปราสาทหมายถึงเจดีย์ที่มีเรือน ชั้นหรือมีชั้นหลังคา ซ้อนลดหลั่นกันไปมีลักษณะทางรูปทรงเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ปราสาทและเจดีย์เจ็ดแถวนี้มีรูปทรงหลากหลายต่าง แรงบันดาล ใจของคนทำทางศิลปกรรมได้รับ จากชุมชนภายนอกเช่นเจดีย์ ทางปราสาทแบบล้านนาและเจดีย์ทางปราสาทแบบขอมเป็นต้นสามเจดีย์ทรงกลม เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ อยู่ใต้ระฆังส่วนยอดเป็นก้านฉัตรและ ปล้องไฉนทรงกลวยสันนิษฐานว่า เจดีย์รูปทรงจะมีความ เค้าโครงมาจากการดำ ดำเนิน ดินทรงกลมเป็นปั้นฉัตรปั้นยอดเป็นพิธีกรรมฝังศพในอินเดียโบราณ ก็ พระยา ดำรง ชัยานุภาพ พระบรม พระยาดำรงชัยยานุภาพสันนิษฐานว่า เจดีย์ที่เห็นตั้งเรียงรายกันอยู่เยอะๆๆอาจจะเป็นที่ เก็บกระดูกของ อดีตพระมหากษัตริย์ ของกรุงสุโขทัยสมัยนั้นครับ อันนี้ที่บอกว่า ทรงกีบบัว เจดีย์ มีสามรูปแบบ อันก็อีกองค์หนึ่ง ไม่รู้ว่าทิ้งร้างกันไปยังไง เพราะสงครามหรือเพราะโรคระบาด อันนี้ครับที่พญาดำรงท่านบอกว่าอาจจะเป็นสุสานหลวงก็คือ ที่เก็บอัฐิของ พระบรมสานุวงศ์ของ สุโขทัยก็ ที่ตั้งเรียงรายกันนี่ครับเป็นไปได้ ผมก็ว่าเป็นไปได้ อันนี้คือวัดเจ็ดแถว วัดเจ็ดแถวนี่จะน่าจะมาตั้งชื่อทีหลังไม่แน่ใจเพราะว่า น่าจะตั้งตามเจดีย์ที่วางเรียงรายกัน ประมาณนั้น เมื่อกี้อ่านประวัติมาสักครู่แล้วครับ น่าจะเป็นไปตาม ที่สันนิษฐานอาอาจจะเป็นวัด ส สุสานหลวงเป็นวัดหลวงสมัยนั้น ผมก็คงจะไม่เดินรอบเข้าไปมากกว่านี้ ก็ เงียบๆไม่มีใครก็เสียวๆอยู่ ปลอดๆอยู่ครับ มาดูวัตถุโบราณ ของล้ำค่าของบรรพบุรุษท่านสร้างมา อันนี้คือวัดเจ็ดแถว ก็ส่วนที่ว่าน่าจะเป็นที่เก็บอัฐิของ พระบรมสานุวงศ์ของสุโขทัยก็น่าจะกลุ่มนี้ ที่พระพญา ดำรง ท่านสันนิษฐานไว้ อันนี้ก็น่าจะเจดีย์ประธาน ก็ตามรอยเสาก็มีรอยเจาะน่าจะเป็นคานไม้ ถามว่าไม้สมัยก่อน จะหาทำอย่างนี้ง่ายนิดเดียว สมัยก่อนไม้ก็คงเยอะครับ ไม้ก็คงเยอะแล้วก็ต้นใหญ่ สำหรับจะใช้ สี่สิบห้าสิบ เมตร มันได้อยู่แล้ว สมัยก่อนนี้ แต่ละคานก็คงจะได้ไม้ต้นเดียว เพราะว่าคงใช้แบบขวนถาก ต้นหนึ่งก็คงจะได้แค่นั้น ส่วนนี้ก็คือวัดเจ็ดแถวครับ ที่จริงวัดมีเยอะมาก แต่ว่าในโบรชัวร์การท่องเที่ยวเนี่ยมีให้อยู่ไม่กี่วัด คงจะมีวัดใหญ่ๆ เช่นวัดนางพญา วัดเจ็ดแถว วัดช้างล้อม ที่ให้ในวัดพนมเพลิง แต่วัดเล็กวัดน้อย ก็ไม่ได้ลงรูปมาให้ คือวัดพวกวัดหลักเมืองวัดอะไรพวกนั้น วัดหลักเมืองก็น่าจะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญครับ น่าจะเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองด้วยซ้ำ อันนี้คลองน้ำก็น่าจะตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ก็คงยังไม่ตื้นเขิน อันนี้คือวัดเจ็ดแถวนะครับ